สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ mewvy Channel นะครับ วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งกับ map Crawl คอคออะไรสักอย่าง Crypt Crawl โอเค ซึ่งวันนี้เรามา fight บอสกัน น่าจะเป็นบอสแล้วนะ เพราะด่านสุดท้ายแล้ว โอเค อย่ามัวใช้อยู่ จะใช้อยู่ใหญ่เข้าไปกันเลย แพง อุ้ยยังสวย เจ๋ง กินครับ เราต้องยัดให้เต็มที่ครับ โอเคครับ ยิงได้ไหมครับ ยิงไม่โดนนะครับตอนนี้ boss fight DeadLord
You destroyed my home.
What the โอ้โห
Now you've come to destroy me.
นะ
But I will destroy you instead. Gods attack!
อู้ อันนี้ไม่รู้เลยว่ามีเสียงเนี่ยอุ้ยโคตรน่ากลัว การ์ด attack เหรอ มาการ์ดกับเราใครจะเก่งกว่ากัน เดี๋ยวพัดฟาดนะให้มันดาบแตงโมกำผิด การ์ดแกตายไปแล้วหนึ่งไอ DeadLord แกตายแล้ว ชื่อแกก็บอกอยู่ DeadLord อ่ะติดตันล่ะครับ อ๋อผมเก่งเกินไปอะไรประมาณนั้นได้ But I will not be แต่ไม่ง่ายก็ละ อาจจะมา อุ้ยอุ้ย อุ้ย ห้อง แปลเองแล้วกันนะ มันไม่ขึ้น What the fuck DeadLord ครับ DeadLord ครับ ก็เข้าใจแล้วว่าคุณตายแล้วเนี่ย คุณชื่อ DeadLord ง่าฮ่าฮ่าขำตายกำไม่ใช่ ตบมุกเองเพื่ออะไร นี่การที่ดีที่สุดเราต้องไล่ตีเขาที่มุม แล้วเราไปอยู่ที่มุมเพื่ออะไร อยู่ในมุมไว้ ไอ้นี่มันวิ่งเร็วจัง มันว่าอะไรนะฮิวมี อะไรฮิวได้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  เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยว ไอหอกหัก คือมันต้องการจะพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาอังกฤษธรรมดาก็จะตายแล้วอันนี้ภาษาอังกฤษแบบพูดแบบ แบ อะไรอย่าง ไหนบอกไม่ง่ายไงกาก กำ โทษ ฮ่าฮ่า
You have not seen death. I will show you true death.
ยังไม่เคยเห็นความตายที่แท้จริงฉันจะโชว์ให้แกเห็นความตายที่แท้จริง Oblivion สวัสดีครับ อุ้ย ไม่แรงนะ ไม่แรงจะเอามาทำไมแล้ว ไม่เคยเห็นความตายที่แท้จริงเหรอมาแกไม่เคยเห็นมาเดี๋ยวจะแสดงให้ดู เดดหลอดเข้าไปใช้ลูกซองเหรอ สวัสดีครับ จากจะรีบป่ามาซักแต่มันไม่คุยมันมีสามหัวด้วย แด กลัวอะไรครับเลือดเยอะครับแค่เดิน ไม่กลัวไม่กลัวไอ้หกเดดหลอดนี่มันก็ดีตามรังควานนะรำคาญ เอาเนี่ยเอาเวลก่อน จึ๊บ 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 ไหนบอกไม่ง่ายโคตรง่ายเลย อุ้ยอุ้ยหมด ไม่ไหวไม่ได้ อ๋อระยะใกล้ อาวุธยิงใช้ไม่ได้โอ้กำลืม เฮ้ยดอกอะไรมาจากเดดลอด คนที่ damage ทะลุน่าจะแรงอยู่ Congratulations you beat the game คุณได้เคลียร์ map เรียบร้อยแล้ว โอเคบาบาบา thank you map ไอ้นี่เยี่ยม โอเค Click to download pair other map โอเค โอเค เอาเป็นว่า map นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เรียบร้อยแล้วจบเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเรามาดูกันดีกว่ามัน drop ธนูอะไร มัน drop ธนูมา4ถึง34 damage ดิง movement speed 20 แล้วก็9 damage ว้าว เอาไว้ยิง Wither โดยเฉพาะแต่ก็ใช้ธนูบ้าๆยิงไปแล้ว อีโร อีโร อี Heroic Bow นั่นแหละ ซะฮีโรติก โอเคเอาเป็นว่าแบบนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้ามันอาจจะเป็นเกมแล้วก็ได้ อาจจะเป็นมันไม่อาจจะเป็นเกมก็ได้ เป็น minecraft โอเค แต่เข้ากับว่ามันจะเป็น minecraft อะไร โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่ามันจะเป็นคลิปอะไร โอเคสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนแค่นี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวปากโคตรใหญ่เลย ตื้อตื้อตื้อบ๊ายบาย ตื้อตื้อตื้อ เนียบเนียบ